มีอะไรงั้นเหรอ เดมี่
แอนนี่เขาตายแล้วล่ะ
อะไรนะ ไม่นะ คุณแอนนี่ เพิ่งเจอกันแท้ๆ
อืม
อ่าแต่ฉันว่า
หรือว่าจะเป็นคุณมาร์กาเร็ต
ไม่ใช่หรอกอ่ะฉัน ฉันไม่รู้
หรือว่า จะเป็นนายน่ะ ไมค์มอร์ตัน
อย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉันแบบนั้นสิ นาตาลี
เดี๋ยวก่อน เวลาเรามีจำกัด ไม่มีเวลาให้พวกนายสองคนมาทะเลาะกันหรอกนะ
เออ
เธอว่าไง เดมี่
ฉัน
งั้นหน้าที่นี้ก็ยกให้เธอจัดการแล้วกันนะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
เก่งเรื่องการสืบสวนอยู่แล้วนี่
ไม่ใช่ว่าเธอเองเหรอที่เป็นน่ะ นาตาลี คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่พวกเธอสองคนจะเถียงทะเลาะกันไปถึงไหนกันฮะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าใครคือฆาตกร แต่ฉันรู้แค่ว่า เธอคนนั้นเชื่อใจไม่ได้
เอาละค่ะ ในที่สุดวันนี้ก็ถึงวันจริงจนได้นะคะทุกคนกับโปรเจกต์ Copy Cat และนัก roleplay ทั้ง สิบ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง เก้า คนแล้วก็เจ้าของโปรเจกต์นะคะ ที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่เจ้าของโปรเจกต์เขาก็ลากเราเข้าไปเลย แต่โปรเจกต์นี้ก็เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะ ทุกคนเนี่ยคุยกันแบบน่ารักกันมากๆเลยแล้วก็ friendly กันด้วยนะคะ ฝึกซ้อมด้วยกันมาตั้งสองอาทิตย์แน่เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาพยายามด้วยกันเถอะนะ ให้หลานบอกต่อ หาร้านเติมเกมคุณภาพอยู่หรือเปล่าแน่หาอยู่อะดิงั้นต้องนี่เลย Top Up Gamer อยู่ที่นี่เราปลอดภัยหายห่วงไม่มี refund แอดมินพร้อมให้บริการสะดวกสุดๆ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย บริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ตรวจสอบได้หายห่วง อีกอย่างที่ร้านยังรับเติมเกมอื่นๆ ราคาน่ารักไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้ากดเติมเลยที่ Top Up Gamer
At Top Up Gamer อย่าลืม add นะคะ
ลิงก์อยู่ใต้ description จ้า
เอาล่ะในที่สุดก็ถึงวันจริงจนได้สินะไหนขอดูหน่อยซิว่าตานี้เนี่ยฉันจะได้เล่นเป็นอะไร แม้กลุ่มนักสืบเหรอเนี่ย เจ้าของช่องถนัดเลยงั้นสินะ จริงๆแล้วเนี่ย ตัวฉันเองก็อยากจะเป็นกล่องหรือว่าโรแดงเหมือนกันนะ แต่เจ้าของช่องก็กลับจะถนัดกับโรอะไรแบบนี้ซะด้วยสิ เอาละนะ เปิดเกมมาฉันก็คงจะต้องไปหา quest ทำก่อนที่แมวจะมาปาดฉัน เอาละฉันไม่รู้ว่านายอำเภอมันทำอะไรได้งั้นสินะ มาร์กาเรตต้าสวัสดีนะ ตอนต้นเกมถ้าเธอเป็นแมวคงจะปาดฉันไม่ได้หรอก เอาละเอาผ้าคีริ้วเก็บซะแล้วก็ขอให้เจ้าของช่องเปิดโพยสักหน่อยนะ เออนายอำเภออย่างนั้นเหรอ สามารถยิงได้ทั้งโรแดงโรเหลืองงั้นสินะ แต่ถ้าเกิดว่ายิงพวกเดียวกันเนี่ยก็คงจะตายไปเหมือนกัน โทษทีที่ฉันต้องเปิดโพยซะตรงนี้ เพราะว่าเจ้าของช่องไม่ค่อยได้เล่น Copy Cat ซะเท่าเอาตายแล้ว เมื่อกี้มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมนะ ฉันไม่ได้ดูอะไรก็รอบๆข้างเลยนะ มัวแต่อ่านโพสต์เจ้าของช่องอยู่นั่นแหละ อ้าวมีคนอยู่ตรงนี้สักสามคนสินะ ตาแรกฉันจะยังไม่ยิงคนมั่วซั่วก็แล้วกัน ไม่งั้นเจ้าของช่องคงจะตายคนแรกแน่เลย เพราะถ้าเกิดว่ายิงโรฟ้าแล้วก็ เจ้าของช่องก็จะตายไปด้วยสินะ แล้วมันก็ลำบากฉันยังไง เอาล่ะ มาทำความสะอาดที่นี่กันก่อนแล้วกัน ตรงนี้สกปรกชะมัด เอาล่ะทำความสะอาดซะให้เรียบร้อย เอาล่ะ ต่อไปก็อ้าอลิสใช่ไหมนะ เอ๊ะ อ้าว ดูเหมือนว่าเอมม่าจะเจอศพแฮะ
เอมม่า เอมม่าเห็นศพของคุณไหมที่ห้องบันเทิงค่ะ แล้วเอมม่าก็มีข้อมูลที่น่าจะประโยชน์แต่ทุกคนมากเลยค่ะ เอมม่าเป็นนักปรุงเครื่องเทศ
เอ๊ะเดี๋ยว
เอมม่าได้ส่งกลิ่นไปให้คุณอลิส ทีนี้พอไฟดับ ก่อนไฟดับเอมม่าเห็นว่าคุณอลิสอยู่ห้องบันเทิง แล้วพอเอมม่าเข้าห้องปั่นไฟเนี่ยลูกศรของเอมม่ามันชี้ไปว่าก่อนที่เอมม่าจะไปห้องปั่นไฟลูกศรของเอมม่าชี้ไปที่คุณอลิสว่าเขาอยู่ที่ห้องบันเทิง และพอเปิดไฟเอมม่าเห็นว่าเขาอยู่แถวห้องน้ำฝั่งตะวันออกซึ่งมันสามารถออกมันสามารถเข้าประตูจากห้องบันเทิงไปห้องมอนิเตอร์แล้วก็ออกมาสู่ห้องน้ำฝั่งตะวันออกได้คุณอลิสเดอรอสคะคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมแล้วก็ทำไมคุณไม่มาปั่นไฟล่ะคะคุณอลิสเดอรอส
ไม่ทันไรก็มีคนตายไปทั้งสองคนแล้ว ถึงฉันจะเกลียดเจ้าไมค์ก็เถอะ แต่ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยกับทั้งสองคนนะ และฉันแน่ใจว่าการปาดน่ะเกิดขึ้นก่อนไฟดับแค่ไม่กี่วินาที อันที่จริงอาจจะแค่วินาทีเดียวเลย ตอนนั้นฉันอยู่ที่ห้องโบสถ์ ฉันได้ยินเสียงเหมือนกับคนที่ถูกเชือด และพอฉันพยายามวิ่งหาไฟมันก็ดับลง
อืม เอ่อฉันยังไม่ได้เข้าเอ่อจะว่าอยู่ห้องบันเทิงก็ได้แต่ว่าฉันน่ะทำ quest อยู่ที่หน้าห้องบันเทิงเป็น quest ตัดหญ้านะคะแล้วพอไฟดับฉันก็เดินมาทางสวนว่าจะไปเปิดไฟแต่ว่าแต่ว่าไฟมันติดซะก่อนฉันกำลังเดินตัดโรงอาหารไปที่ห้องปั่นไฟแล้วก็แวะทำ quest นิดหน่อยแต่แล้วไฟมันก็เปิดขึ้นฉันเลยยืนค้างที่โรงอาหารฉันยังไม่ได้เข้าไปห้องบันเทิงเลยนะคะคุณเอมม่าลูกศรมันชี้ไปทางนั้นก็จริงแต่ว่าฉันอยู่หน้าห้องบันเทิงค่ะ แล้วฉันก็แยกกับคุณมาธาก่อนที่ไฟจะดับอีกไม่ใช่ก็ถามคุณมาธาได้เลยค่ะว่าฉันอยู่หน้าห้องบันเทิงยังไม่ได้เข้าไปในห้องบันเทิงเลยค่ะ
ส่วนฉัน ตอนที่ไฟดับ ฉันก็อยู่ในห้องปั่นไฟ และก็ที่เหลือฉันก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ถ้ามันเป็นความจริงอย่างที่เอมม่าพูด ตอนนี้เราก็ยังจับไม่ได้หรอกนะว่าใครเป็นอะไร ตอนนี้
แค่ผ่านกับคุณมาการเร็ตต้าไปทางเดียวกันแค่นั้นเอง ข้อมูลอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ
อ้าว ถึงตาฉันแล้วเหรอเนี่ย <coughs> โทษทีนะ เครื่องดื่มของฉันมันทำให้ฉันตาลายนิดหน่อย ตอนต้นเกมฉันอยู่กับมาร์กาเรตาแต่ก็ไม่เห็นเธออีกเลยนะ แต่ว่าสิ่งที่ฉันพอจะบอกได้ก็คือ ตอนที่เอมม่ากดโหวตขึ้นมาก่อนหน้านั้น ฉันเห็นว่าอลิสเนี่ยผ่านไปทางห้องจอมอนิเตอร์ แต่ก็ไม่ได้ตามเธอเข้าไปหรอกนะ
อ่า พยานให้กับอลิซว่าที่เธอพูดมามันคือความจริง เธอไม่ได้เข้าห้อง
ขอบคุณคุณอลิสนะคะ
อยู่นอกห้อง
เพราะว่าก่อนไฟดับเนี่ยสัญลักษณ์ที่ขึ้นมาน่ะมันเห็นว่าคุณอลิสน่ะอยู่ตรงระหว่างตรงโบสถ์แล้วก็ตรงห้องบันเทิงตรงที่คุณไม้ตาเลยล่ะค่ะ
ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ
คุณไม้คุณ
ฉันยังไม่เดินเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะฉันอยู่ที่
ว่า สัญลักษณ์ที่มันขึ้นในเกมของเอมม่าเป็นการหลอกลวงเห
quest ตัดหญ้าค่ะ
ตอนโจรป่าอะไรอย่างเงี้ย
รอคะ
ฉันคิดได้นะว่า
แล้วเอมม่าเห็นนะคะว่าพอไฟเปิดคุณอลิสตรงห้องน้ำฝั่งตะวันออกนะคะ
ก็ใช่
เธอจะบอกว่าเธอไม่ได้ไปตรงนั้นไม่ได้นะ เพราะว่าตรงที่ฉันอยู่มันคือห้องน้ำฝั่งตะวันออกนะ
หรือเปล่าคะ
คือดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นจอมโจรป่าแล้วก็หนีก็ได้นะคะ
หมายถึงอะไร
แล้วอลิซ
ว่า
เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อนนะ
ก็
แย่ไม่
แต่สิ่งที่เอมม่าพูดมันค่อนข้างจะ make sense อยู่เหมือนกันนะ อลิส ถ้าพอจะมีพยานหรือว่าคนที่สามารถพิสูจให้เธอได้หรือเปล่า
ฉันมีพยานที่อยู่แค่คุณมาธาตอนก่อนไฟดับเท่านั้น
แมวคู่หรือเปล่า
งั้น มา มาท่าเองก็น่าสงสัยไม่แพ้กัน
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
เอมม่า
ไม่นะ
เอ เอมม่า
ไม่ได้นะเอมม่า
เอมม่า
ตอนนี้มันเสี่ยงอันตรายเกินไป
บอกแล้วว่าอย่าบอกโลตัวเองอะ
ฉันบอกแล้วที่มันอันตราย
ให้ตายสิเอมม่าทำอะไรโจ่งแจ้งแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ จอมโจรจะทำอย่างนั้นต่อหน้าต่อตาเลยงั้นเหรอ แย่จริงๆเลยแฮะ ฉันคงจะต้องทำ quest แล้วก็หาพยานที่อยู่ไปก่อนละนะ ถึงฉันจะไม่ได้รู้อะไรเท่าไหร่ แต่ฉันก็ค่อนข้างมั่นใจในฝีมือของเจ้าของช่องนะ เธอคนนั้นค่อนข้างที่จะสืบเก่งพอสมควรเลย เพราะว่าเธอน่ะชอบเอะใจในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ค่อยสงสัยกัน ถึงจะมีพลาดอยู่บ้างก็เถอะนะ แต่ส่วนใหญ่ก็แม่นตลอดนี่นะ อ้าวอ้าวมาร์กาเรต้าเรียกอย่างนั้นเหรอ ต้องรีบไปละ
ฉันขอทวงความยุติธรรมให้กับเอมม่า แอนนี่ แล้วก็ไมค์หน่อยแล้วกันนะ ฉันน่ะสงสัยทั้งมาธาแล้วก็อลิสเลย ฉันสงสัยว่าสองคนนั้นอาจจะรวมหัวกันก็ได้ ฉันว่าสิ่งที่เอมม่าพูดมันมีเหตุผลมาก นี่เป็นเหตุผลที่เธอโดนปิดปากยังไงล่ะ การที่เอมม่ายืนยันไปแล้วว่าน้ำหอมของอลิสไปอยู่ที่นั่น และอลิสจู่ๆก็วาร์ปไปอยู่ที่ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่ง แสดงว่าถ้าสมมติว่าอลิสไม่ใช่ช่างทำกุญแจแล้วล่ะก็ ก็หมายความว่าอลิสนั่นแหละคือคนร้ายแน่นอน
คือทุกคือทุกคนฟังฉันก่อนนะ ก็คือตอนแรกใช่ไหม ฉันอะทำ quest เทน้ำทิ้งอยู่ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยตอนที่ฉันกำลังจะไปอ่าทำ quest ที่ห้องวงจร แล้วทีเนี้ยฉันอะเห็นคุณอลิสและคุณมาธาเข้าห้องวงจรไปตัดหน้าฉันเลย เยอะ แล้วทีเนี้ยฉันก็เลย มองจ้องจ้องมองมองคือไม่ไม่อยู่ไม่ได้อยู่กี่วินะทีแรกว่าจะเข้าไปเลยแหละ แต่ว่าอยู่ดีๆฉันเห็นคุณอลิสและคุณมาธาเขาเข้าประตูไปเลย ฉันเห็นจริงๆนะ ฉันเห็นเต็มสองตาของฉันเลย เพราะตอนนั้นฉันกำลังจะไปทำ quest ที่ห้องวงจร แต่ว่าฉันน่ะดันเผอิญไปเจอคุณสองคนน่ะ เข้าประตูไปซะก่อน ต่อหน้าต่อตาฉันเลย
คุณลิลลี่พูดเรื่องอะไรนะคะฉันยังยืนฉันยังคุยกับคุณมาไทยที่ห้องมอนิเตอร์อยู่เลยยังไม่ได้เข้าประตูเลยสักนิดค่ะ ฉันกำลังยืนทำ quest อยู่ที่ห้องมอนิเตอร์ แล้วคุณมาธาก็เดินมายืนจ้องหน้าฉันฉันก็เลยจ้องหน้ากลับแล้วโหวตก็ขึ้นยังไม่ได้คันเข้าประตูเลยค่ะคุณลิลลี่ใส่ร้ายเกินไปหรือเปล่าคะ
เอาละ ตอนนี้นะ ตอนที่เอมม่ากำลังบอกว่าอลิสเดอรอสกำลังทำอะไรในตอนที่เขาฉีดน้ำหอม แต่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งว่าระหว่างที่ประชุมกัน จู่ๆคนที่เป็นคนร้ายจะมาฆ่าคนที่โหวตตัวเองแบบตรงๆอย่างนั้นเลยเหรอ มันจะยิ่งน่าสงสัยเข้าไปอีกนะ ฉันกำลังลังเลอยู่ว่าใช่ทั้งสองคนนั้นไหมอลิสเดอรอสกับมาธาเบแฮมฟิลด์ แต่ฉันก็ยังไม่ยืนยันหรอกนะว่าใครเป็นกันแน่ แต่ที่แน่ๆก็คิดว่า น่าจะเป็นทั้งสองคนนั่นแหละ แต่การฆ่าเอมม่านั้นมันก็โจ่งแจ้งเกินไปหน่อย ก็ไม่รู้ว่าจะโหวตดีไหม
ส่วน ฉันไม่มีข้อมูลอะไรนอกจากที่คุณลิลลี่ได้ทำ quest ตรงทิ้งน้ำจริงๆค่ะเพราะว่าฉันเจอเธอแล้วก็ แยกออกไปทำ quest ของตัวเองทีหลัง
เออถึงตาฉันแล้วงั้นเหรอ <coughs> เออ ตานี้ฉันไม่สามารถพลูฟให้กับอะไรได้ เพราะว่าตอนนั้นฉันเกิดมาอยู่ที่ห้องจอมอนิเตอร์ จากนั้นแล้วก็เห็นมาธาเดินเข้ามา แล้วก็เห็นว่าอลิสก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้น อยู่แถวห้องทำความสะอาดละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อีกอย่างถ้าเป็นฉันเป็นจอมโจรจริงๆแล้วก็ฉันก็คงจะฆ่าเอมม่าตรงนั้น เพราะมันคือโอกาสที่ดีที่สุด ถึงแม้จะโจ่งแจ้งไปหน่อย แต่ก็ไม่มีใครจับได้ไงล่ะ แต่ยังไงแล้วฉันก็จะตรวจสอบดูอีกทีก็แล้วกัน
ฉันขอแก้ไขนิดนึง อ่าจริงที่คุณลิลลี่พูดนะคะแต่ว่า ฉันน่ะที่จริงฉันกำลังเฝ้ามองใครบางคนที่เข้าไปก่อนฉันแล้วเธอก็ออกมา ฉันก็เลยทำการเฝ้าอยู่อย่างนั้น ฉันก็เลยเข้าไปดูกล้องวงจรปิด แล้วก็เห็นคุณอลิสยืนจ้องฉันก็เลยจ้องเธอเราเลยจ้องกัน และฉันจำหน้าของผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ฉันรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงแน่ๆแต่ อ่าฉันจำไม่ได้ว่าใครกำลังทำ quest อยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นคุณ อ่า เอด้าหรือใครสักคนที่ฉันจำได้ว่านาง นั้นเป็นคนผมยาวนะคะ
ถามจริงๆเถอะ
คือทุกคน
พวกเธอบอกว่าพวกเธอไม่มีหลักฐานทั้งที่พวกฉันทั้งที่ฉันกับลิลลี่พยายามจะพูดขนาดนี้
คือทุกคน
ทั้งฉันทั้งลิลลี่ สมเหตุสมผลกันทั้งคู่
มาได้
จรฉัน
และ
พยาน
เห็นพวกคุณสองคนเดินมาด้วยกันจากห้องน้ำทิศตะวันออกไปยังห้องวงจรคุณเข้าห้องด้วยกัน
เดี๋ยวนะคะฉันไม่ได้เดิน เดินมาจากเขาที่ห้องน้ำฝั่งตะวันออกนะ
คุณก็เดินเข้าไปในประตูเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทั้งหมดเลย ช่วยฟังสิ่งที่ฉันจะพูดหน่อยก็แล้วกันนะ ตอนนั้นฉันอยู่ที่ห้องจอมอนิเตอร์ แล้วก็เดินออกมาเห็นว่าตอนนั้นมีมาท่าเดินสวนเข้าไปในห้อง แล้วก็มีอลิสอยู่ที่ห้องทำความสะอาด ถ้าจะบอกอย่างนั้นเหรอว่าเธอน่ะไม่ได้ไปที่ห้องน้ำฝั่งตะวันออกนะ เพราะฉันน่ะเห็นเธอกับสองตาเลยนะ ถึงแม้ว่าฉันจะดื่มมากไปหน่อย แต่ฉันมั่นใจว่าตาฉันน่ะไม่ได้ฝาดหรอก
ก่อน
ฉันไม่ได้เข้าประตูนะคะคุณลิลลี่
เอาละกำจัดไปได้หนึ่งคนแล้วสินะ ฉันมั่นใจว่านั่นเป็นแมวแน่นอน อีกคนหนึ่งฉันสงสัยมาท่าที่สุด เอาเป็นว่าฉันจะตามหาเธอแล้วกันแล้วก็ยิงซะ เพราะฉันมั่นใจว่าเธอเป็นโรแดงไม่ก็โรเหลืองเท่านั้นแหละ แต่ฉันสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นโรแดงแหละนะ ถ้าเกิดว่าเจอเขาคงต้องทักทายแล้วก็ให้ดื่มเหล้าของฉันซะหน่อยแล้วล่ะนะ อยู่ไหนกันนะมาท่า ระหว่างนี้ฉันคงจะต้องทำ quest ไปด้วย ถ้าเกิดว่าฉันโดนสงสัยแล้วเกมพลิกแล้วก็แย่เลยแหละนะ เอ๊ะฉันต้องหาพยานอยู่ด้วยสักคนอ้ามาร์กาเรตาฉันขอทำ quest แถวนี้สักหน่อยนะ อ๋อเล่นปิดวาล์วน้ำเลยอย่างนั้นเหรอ สงสัยแล้วเธอจะมีแผนอยู่ในใจสินะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ถึงเธอจะมาปาดฉันดูกันว่าปืนของฉัน กับมีดของเธอใครมันจะเร็วกว่ากันนะ เอ๊ะ ตรงนี้ประตูปิด เอาละมาถ้าก็อยู่แถวๆนี้ต้องหาโอกาสปาดเธอซะ เอาละตรงนี้เป็นวาล์วน้ำสินะ รีบปิดซะก่อนที่น้ำจะหมด เปลืองน้ำชะมัดเลยรู้ไหมว่าน้ำน่ะมันค่าน้ำมันแพงแค่ไหน มาร์กาเรต้าก็อยู่แถวนี้ ถ้างั้นฉันจะปาดซะตรงนี้นี่แหละ มานี่ฉันมั่นใจว่าเธอน่ะเป็นโรแดงไม่ก็โรเหลืองใช่ไหม มาหาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาละหนีไปไหนอย่างนั้นล่ะหนีไม่ทันหรอกถ้าอย่างนั้นฉันจะขอพูดเป็นคนแรกเลยก็แล้วกัน เออ ฟังสิ่งที่ฉันจะพูดให้ดีนะ โรของฉันสามารถสังหารคนโรแดงและโรเหลืองได้ ตอนนั้นฉันมั่นใจว่ามาธาต้องเป็นคนโรแดงอย่างแน่นอน ฉันก็เลยตามหาเธอ และสังหารเธอซะ แล้วผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็น ฉันยังมีชีวิตอยู่อยู่ตรงนี้ ถ้ามาธาเป็นโรฟ้าจริงๆ ฉันคงตายไปนานแล้วล่ะ และฉันมีมาการเรต้าเป็นพยานที่อยู่ให้กับฉัน เพราะหลังจากที่มาธาตายแล้ว เธอก็เดินตามฉันมาพอดี
งั้นแสดงว่าตอนนี้เราเหลือ กล่องงั้นเหรอ มีนักขนส่ง อยู่ในพวกเรางั้นเหรอ ฉันว่าฉันเชื่อคำของเดมี่ได้ แต่ว่าอีกสองคนทั้งแพทริเซียและเอดา ฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับคนพวกนั้นเลย พวกเธอมีอะไรจะกล่าวหรือเปล่า
ฉันบอกได้คำเดียวว่าฉันอยู่คนเดียวตลอดเวลา ฉันไม่เห็นใครเลยด้วยซ้ำ อาจจะเห็นบ้างเดินผ่านๆแต่ก็ไม่เดฉันเองก็ไม่ได้กล้าที่จะเข้าไปเดินใกล้ๆหรอกนะ
ส่วนทางฉันเองก็คล้ายๆกับคุณแพทริเซียตรงที่อยู่คนเดียวนะคะล่าสุดเองก็อยู่ตรง ห้องที่ เป็นกำลังไปทางห้องไปทิ้งทิ้งเททิ้งน้ำนะคะ
อะไรก็มีคนตายไปเยอะขนาดนี้แล้วนะ จากสิบคนตอนนี้เราเหลือแค่สี่คน ฉันขอถามหน่อยแล้วกันนะ นี่แพทริเซียและ เอดา ฉันอยากจะให้เอดาเป็นคนตอบและแพทริเซียเป็นคนเฉลยให้หน่อยได้หรือเปล่า ผู้ปราศรัยตายหรือยัง
ผู้ปราศรัยอย่างนั้นเหรอ อืมเราเองก็ดันไม่ได้สังเกตซะด้วยสิ บางที เธออาจจะอยู่ในหมู่พวกคุณก็ได้
และแพทริเซียล่ะ แพทริเซีย
ฉันคิดว่า ผู้ปราศรัยตายแล้ว
เท่านี้ก็รู้คำตอบกันแล้วสินะ
ถ้างั้น มันคือ
ลา
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันรู้สึกว่าเมื่อกี้เอดาดูแปลกๆเหมือนกันนะ อย่าบอกนะว่าสองคนนั้นคือโรเหลืองทั้งคู่นะ ถ้างั้นต้องระวังคนโง่ไว้ซะแล้วสิ เพราะว่าดูดูแล้วเอดาดูจะลอกคำตอบซะมากกว่า พยายามพูดเป็นกลางเอาไว้สินะ ตอนนี้ฉันคงจะต้องหาแพทริเซีย แล้วก็ยิงหัวเธอซะก่อนละ เพราะว่าตอนนี้แพทริเซียเป็นคนที่ตอบผิด ถ้าเกิดว่ายิงผิดแล้วก็ กล่องก็จะ ถ้าเกิดว่าแพทริเซียเป็นคนโง่ เธอก็จะชนะทันทีเลยนะ ตอนนี้ยังไม่เหลือเวลานับถอยหลังแสดงว่ามีโรเหลืองสองคนอย่างนั้นสินะ ดูเหมือนว่าเอดาจะตอบเป็นกลางๆแล้วก็เอาตัวรอดซะมากกว่า อีกอย่างตอนเมื่อกี้นี้ตอนที่เธอเงียบ ดูเหมือนเธอจะพยายามหาคำตอบที่ควรจะพูดอยู่งั้นสินะ แย่ละ
เอ่อ ขอโทษนะ เหมือนฉันจะเห็นเดมี่วิ่งตามฉันน่ะ เธอจะวิ่งตามฉันทำไมเหรอ ฉันว่าฉันก็ไม่ได้น่าสงสัยขนาดนั้นนะ
ฉันก็บอกมาตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้วยังไงแล้วแพทริเซีย เธอจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอ อีกอย่างนะ ฉันน่ะพยายามที่จะเดินตามเธอเพื่อจะสังหารเธอนั่นแหละ เพราะว่าหนึ่งในพวกเธอสองคนก็คือกล่องยังไงล่ะ และฉันกลัวว่าอีกคนหนึ่งจะเป็นคนโง่ ถ้าคนโง่ถูกโหวตออกแล้วก็จะชนะทันทีเลย ฉันก็เลยคิดว่าคนที่ตอบผิดอย่างเธอน่าจะเป็นกล่องหรือไม่ก็โลเหลืองอะไรสักอย่างนั่นแหละนะ ฉันก็เลยเดินตามเธอ ฉันบอกไปแต่ตอนที่แล้วแล้วยังไงล่ะ แต่ว่าเธอก็เดินมากดโหวตซะก่อน ฉันก็สังหารเธอไม่ทัน
ถ้าอย่างนั้น เราก็ทำให้มันจบด้วยการโหวตครั้งนี้ก็แล้วกันนะ แพทริเซีย เธอน่ะ เป็นกล่องสินะ
เออจบแล้วนะคะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปแบบนี้กันหรือเปล่าคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของโปรเจกต์อย่างเอ่อคุณเอสนะคะที่พาเราแล้วก็ชวนให้เราเข้าไปทำงานอะไรแบบนี้ด้วยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกๆคนในนั้นเนี่ยน่ารักมากแล้วก็ friendly กันมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทแล้วก็นิสัยน่ารักกันมากๆเลย แล้วก็อาจจะมีภาคสองนะคะทุกคนถ้าภาคสองทุกคนเนี่ยอยากจะให้เขาพากย์เป็นตัวละครไหนอีกในหัวเขาก็จะมีเป็นชีเอมิลี่แล้วก็ฟิโอนานะคะ ถ้าใครอยากให้เราพากย์ตัวละครตัวไหนหรือว่าตัวอื่นเนี่ยสามารถเสนอแล้วก็เม้นต์มาได้เลยนะ ถ้ามีกระแสตอบรับที่ดีจะทำภาคสองแน่นอนจ้ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ